สวัสดีค่ะหมอแมวไพ่ยิปซีวันนี้จะมาทำนายของผู้ที่เกิดวันพุธกลางวันค่ะประจำสัปดาห์วันที่ 11 ถึงวันที่ 17 มีนาคม 2567 ค่ะการงานการเงินความรักของท่านเป็นอย่างไรในสัปดาห์นี้ให้ไพ่ช่วยทำนายกันนะคะในด้านของการงานค่ะไพ่ใบแรกนะคะ Justice ค่ะไพ่ใบที่2ค่ะ7ไม้เท้าไพ่ใบที่3ค่ะ The Chariot นะคะสำหรับคนที่ทำงานประจำค่ะในสัปดาห์นี้งานเอกสารค่อนข้างที่จะโดดเด่นเลยทีเดียวนะคะบางท่านต้องทำงานในด้านของเอกสารค่อนข้างมากและก็เยอะพอสมควรนะคะต้องใช้ความอดทนนะคะบางท่านอาจจะเจอปัญหาอุปสรรคการติดขัดในเรื่องของเอกสารสัญญาต่างๆด้วยนะคะต้องระมัดระวังนะคะ สัปดาห์นี้งานเยอะเนาะแต่ว่าอย่างไรก็ตามค่ะท่านก็จะฟันฝ่าอุปสรรคในด้านของการงานของท่านไปได้นะคะในด้านของคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวค่ะ หมอมองว่าในสัปดาห์นี้อาจจะมีในเรื่องของการ คู่แข่งนะคะอาจจะมีในเรื่องของคู่แข่งบ้างแต่ว่าอย่างไรก็ตามค่ะด้วยความที่ท่านมีความคิดสร้างสรรค์หรือมีความมานะและอดทนในเรื่องของการทำงานนะคะจะทำให้ท่านผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคเหล่านี้ไปได้ในสัปดาห์นี้ค่ะบางท่านค่ะถ้าในด้านเอกสารโทษทีค่ะในด้านของอสังหานะคะงานที่เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์นะคะก็ต้องใช้ความมานะอดทนเช่นเดียวกันนะคะแต่อย่างไรก็ตามก็จะประสบความสำเร็จนะคะอาจจะมีในเรื่องของการติดต่อสื่อสารหรือเอกสารบางอย่างติดขัดบ้างนะคะก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดียังไงก็ขอให้ท่านอดทนนะคะพยายามต่อไปเนาะในด้านของการเงินค่ะของคนที่เกิดวันพุธกลางวันค่ะไพ่ใบแรกนะคะ8ไม้เท้าค่ะไพ่ใบที่2ค่ะ3ไม้เท้าไพ่ใบที่3ค่ะราชินีถือถ้วยนะคะ ในด้านการเงินของคนที่เกิดวันพุธกลางวันสัปดาห์นี้หมอมองว่าอาจจะมีในเรื่องของการเงินค่อนข้างที่จะสะพัดเลยทีเดียวสะพัดในที่นี้หมายถึงมีเข้ามีออกมีใช้มีจ่ายอยู่ตลอดเวลานะคะแต่ไม่ได้มีในเรื่องของการติดขัดปัญหาเรื่องการเงินสักเท่าไหร่นะคะเพราะด้วยตัวท่านเองเนี่ยอาจจะมีงานที่ทำอยู่หรือมีรายได้เข้าไม่ได้เป็นแค่ทางเดียวนะคะอย่างคนที่ทำงานประจำอาจจะมีงานเสริมก็ได้นะคะถึงทำให้มีรายได้เข้าอีกทางหนึ่งเข้ามาหรือบางท่านค่ะถ้าเป็นในเรื่องของธุรกิจส่วนตัวที่หมอพูดไปในตอนแรกนะคะ ก็อาจจะมีมากกว่า1อย่างก็ได้นะคะทำให้การเงินของท่านในสัปดาห์นี้ค่อนข้างที่จะดีนะคะไม่ได้ถือว่าเลวร้ายเลยนะคะ ในด้านของความรักของคนที่มีคู่แล้วนะคะของคนที่เกิดวันพุธกลางวันไพ่ใบแรกค่ะ The Lover ค่ะไพ่ใบที่2ค่ะ6ดาบไพ่ใบที่3ค่ะ The Star นะคะสำหรับคนที่มีคู่แล้วนะคะสัปดาห์นี้นะคะอาจจะมีเกณฑ์ที่จะตัดสินใจเดินทางท่องเที่ยวด้วยกันก็ได้นะคะหรือบางท่านค่ะอาจจะมีในเรื่องของ เขาเรียกอะไรความไม่เข้าอกเข้าใจกันบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะแต่อย่างไรก็ตามค่ะ มันจะคลี่คลายไปเองนะคะไม่ต้องกังวลนะคะยิ่งถ้าบางคนเนี่ยค่ะมีในเรื่องของความ คำพูดหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่าพยายามที่จะ โต้เถียงนะคะไม่ว่าท่านหรือเขาก็พยายามที่จะเงียบสักฝ่ายหนึ่งก็จะดีกว่านะคะจะทำให้ความรักเนี่ยกลับมาเป็นปกติดังเดิมนะเพราะว่าสำหรับคนที่มีคู่แล้วหมอมองว่ายังรักกันดีนะไม่ได้มีในเรื่องของความขัดแย้งอะไรนะคะบางท่านค่ะอาจจะมีในเรื่องของ การสร้างเนื้อสร้างตัวหรือการทำอะไรบางอย่างร่วมกันที่ค่อนข้างที่จะประสบความสำเร็จด้วยนะในสัปดาห์นี้นะคะ ในด้านของคนโสดค่ะของคนที่เกิดวันพุธกลางวันนะคะไพ่ใบแรกค่ะ The Moon ค่ะไพ่ใบที่2ค่ะ3ถ้วยไพ่ใบที่3ค่ะอัศวินถือเหรียญนะคะสำหรับคนโสดที่เกิดวันพุธกลางวันในสัปดาห์นี้ค่อนข้างมีเรื่องความคิดมากเครียดวิตกกังวลกับ คนที่เราพูดคุยอยู่ด้วยนะคะเพราะเรารู้สึกว่าคนที่เราพูดคุยหรือสานสัมพันธ์อยู่ในสัปดาห์นี้หรือที่ผ่านมานะคะเราค่อนข้างที่จะรู้สึกว่าสัปดาห์นี้ มันเป็นอะไรที่เหมือนมีอะไรซับซ้อนหรือมีอะไรที่เขาปิดบังเรานะคะหรือบางท่านอาจจะจับได้ว่าคนที่เราคุยกันอยู่เนี่ยเขาไม่ได้คุยกับเราเพียงแค่คนเดียวอาจจะไปพัวพันในเรื่องของรักสามเศร้าหรือมีมากกว่าหนึ่งคนนะคะไม่ว่าตัวเขาและตัวเรานะอันนี้หมอแค่บอกไว้สำหรับคนโสดนะคะก็เลยอาจจะมีในเรื่องของการ ตัดสินใจที่จะ อยากจะกลับมาโสดอีกครั้งก็ได้หรือไม่ก็บางท่านก็มีการตัดสินใจที่จะต้องเลือกใครสักคนหนึ่งก็ได้นะคะในความสัมพันธ์สำหรับคนโสดนะคะในด้านของโชคลาภนะคะทางการเสี่ยงการลงทุนนะคะไพ่ใบแรกนะคะ1เหรียญค่ะไพ่ใบที่2อัศวินถือไม้เท้าไพ่ใบที่3ค่ะเด็กถือถ้วยนะคะโอ้เด่นชัดมากเลยสำหรับคนที่เกิดวันพุธกลางวันนะคะถ้าเป็นในเรื่องของการ เสี่ยงโชคโชคลาภในสัปดาห์นี้ค่อนข้างโดดเด่นนะคะ1เหรียญเนี่ยค่อนข้างที่จะมีความ มีโอกาสที่จะได้เปอร์เซ็นต์ค่อนข้างสูงนะคะสำหรับใครที่ลงทุนไปแล้วก็มีผลกำไรตอบกลับมาค่อนข้างดีนะคะ ถ้าเป็นยิ่งในเรื่องของการลงทุนทางด้านของอาหารเนาะในด้านของอาหารเครื่องดื่มหมอมองว่า ลงทุนได้นะคะในสัปดาห์นี้นะแต่อย่างที่บอกค่ะมาเกี่ยวโยงในด้านของการงานนะคะหมอก็จะบอกว่าต้องอดทนและมานะนะคะพยายามต่อไปนะคะแล้วเดี๋ยวมันจะค่อยๆดีนะคะมันจะค่อยๆดีนะคะ แล้วก็ในด้านของโชคลาภค่อนข้างที่จะโดดเด่นเลยนะคะอาจจะเป็นในด้านของได้ จาก ที่อยู่อาศัยนะคะหรือยานพาหนะก็ได้หรือแม้แต่เด็กก็ได้นะคะในด้านของโชคลาภนะคะ ในด้านของสุขภาพของคนที่เกิด วันพุธกลางวันค่ะหมอมองว่าสุขภาพค่อนข้างที่จะแข็งแรงนะคะระวังในเรื่องของโรคภูมิแพ้นะคะภูมิแพ้นะคะโรคเกี่ยวกับอากาศทางเดินหายใจแล้วก็ ระวังในเรื่องของบางท่านค่ะอาจจะมีโรคประจำตัวระวัง จะกำเริบนะคะต้องดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีด้วยนะคะในด้านของการเรียนการสอบการแข่งขันค่ะไพ่ใบแรกนะคะ The Hierophant ค่ะไพ่ใบที่2ค่ะ Wheel of Fortune ไพ่ใบที่3ค่ะ5ดาบโอ้เป็นไพ่ที่ค่อนข้างที่จะดีเลยทีเดียวสำหรับคนที่เกิดวันพุธกลางวันนะคะถ้าเป็นนักเรียนนักศึกษาค่ะความขยันมานะอดทนของเรานั่นแหละค่ะทำให้ผลการเรียนค่อนข้างที่จะโดดเด่นและก็ดีเลยทีเดียวตามที่เรามุ่งมั่นตั้งใจเอาไว้ในตอนแรกเลยนะค่อนข้างที่จะดีค่ะสำหรับบางท่านค่ะที่ในเรื่องของการสอบการแข่งขันเกี่ยวกับ ข้าราชการหรือการสอบแข่งขันในด้านอื่นก็ตามนะคะค่อนข้างที่จะประสบความสำเร็จค่ะจะได้รับผลตอบรับที่ดีกลับมาอย่างแน่นอนนะคะมีเกณฑ์ที่จะได้ในที่ที่เราคาดหวังเอาไว้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ในด้านของสถานการณ์ทั่วไปของคนที่เกิดวันพุธกลางวันค่ะไพ่ใบแรกนะคะ2ดาบค่ะไพ่ใบที่2ค่ะ2ไม้เท้าไพ่ใบที่3ค่ะ5ถ้วยนะคะ หมอขอบอกก่อนว่าสำหรับคนที่เกิดวันพุธกลางวันค่ะมันจะมีในเรื่องของความคิด นะคะกังวลวิตกอะไรบางอย่างด้วยนะในด้านของสัปดาห์นี้นะคะอาจจะมีในเรื่องของความคาดหวังมากจนเกินไปนะหรือบางท่านอาจจะมีความไม่แน่ใจเกิดขึ้นนะคะอย่าง2ดาบกับ2ไม้เท้าเนี่ยค่ะหมอมองว่าอาจจะเป็นในเรื่องของต้องระมัดระวังในเรื่องของการติดต่อสื่อสารหรือการพูดคุยกับคนอื่นหรือคนรอบข้างนะคะที่จะทำให้ ความหมายมันแปรเปลี่ยนไปนะคะคืออาจจะด้วยความที่เราอาจจะสื่อแบบนี้แต่คนฟังเข้าใจแบบนี้นะคะในสัปดาห์นี้ต้องระมัดระวังในเรื่องของคำพูดนั่นเองนะคะทำให้แบบบางทีสิ่งที่เราคาดหวังเอาไว้ก็จะไม่ประสบความสำเร็จนะคะหรือไม่บางท่านค่ะมีในเรื่องของการ ติดต่อพูดคุยหรือการเจรจาค้าขายต่างๆบางครั้งก็ค่อนข้างที่จะผิดหวังนะคะผิดหวังในที่นี้คือไม่เป็นอย่างที่เราคิดเอาไว้นะคะ การต่อรองราคาหรือการพูดคุยในเรื่องของสินค้าต่างๆนะคะค่อนข้างที่จะมีอุปสรรคเล็กๆน้อยๆนะคะแต่จริงๆแล้วก็ ถ้าเป็น หมอทำนายหมอก็อยากจะบอกว่าอย่าไปคิดมากนะคะอะไรสิ่งที่เราควรระวังนะคะอย่างเช่นคำพูดเนี่ยค่ะต้องระมัดระวังไว้ก่อนนะคะคิดก่อนพูดอย่างเงี้ยค่ะก็จะช่วยได้ในสัปดาห์นี้นะคะหรือบางท่านรอคอยอะไรบางอย่างในสัปดาห์นี้หมอมองว่ายังไม่ได้อย่างที่เราคาดหวังเอาไว้นะคะ ค่ะวันนี้หมอแมวขอจบคำทำนายของผู้ที่เกิดวันพุธกลางวันค่ะประจำสัปดาห์วันที่ 11 ถึงวันที่ 17 มีนาคม 2567 ค่ะหากการทำนายในวันนี้ผิดพลาดประการใดหมอแมวต้องขออภัยด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้หมอแมวด้วยนะคะสวัสดีค่ะ